ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ครับผมสวัสดีครับ
ริมคลองหมูกระทะใครที่มาจังหวัดเลยก็ต้องมาแล้วล่ะที่เนี่ยเดี๋ยวเลยค่ะพามาดู
ครับผม
น้องขอดูน้อง นี่รถนักดนตรีค่ะพี่ต้องแนะนำตัวเลย
ครับชื่อต้องครับมือคีย์บอร์ดครับ ยังไงต่อ
สั้น
ได้ไหม
สั้นมาอีดอกคือเราเคยมีประวัติที่ลาวเนอะที่เราจะไป อะไรที่ที่ลงมาเจอกันพอดีอะเนาะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออล็อกแรก ล็อกแรกนี่
กินก๋วยเตี๋ยวตีสองอะนะ
พี่โตก็เลยขึ้นแคปชั่นว่าใช่ว่าอะไรนะวันนั้นอะซึ้งมากเลยขึ้นมาเลยนะขึ้นมาเลยนะ
บอกจะกลับมา จะกลับมาทำงานกับหัวหน้าเออจะกลับมาทำงานกับหัวหน้า
กินน้ำใหญ่แล้วกินน้ำ กินน้ำกินน้ำหมดแล้ว
คอแห้ง
ถามจากใจว่าทำไมเราได้มาอยู่เก้าปีแล้วแต่ทำไมเราถึงได้เจ้าชู้
ครับ โอ้
ตลอด
โหไม่ถามเรื่องอื่นเลยเหรอเนี่ย
มึงขันเฮียแล้วหนาเนี่ย พี่พี่รุดมาอีดอก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าเมืองเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราเล่นวาร์ปบาร์นะคะแล้วก็วันนี้เราเมื่อคืนเรานอนค้างวันนี้เราจะไปเล่นที่เพชรบูรณ์นะคะแล้วก็จะพาทุกคนนะคะไปกินหมูกระทะเอามาที่มากตัวนี้เมื่อคืนเนี้ยมากรี๊ดเหรอเวลาเวลาเวลาเรากลับมาจากคอนเสิร์ตเรากรี๊ดทำไมเราชอบกรี๊ด
เราดูแลเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเมามากเราก็ต้องตบเพื่อนเราก็ต้องแบบ
เหรอ อ๋อ ว่าแล้วไงตบบอกว่าตบคนไหนตบคนไหน
อีนี่มันบอกว่ากูเจ็บเจ็บปาก
เจ็บปากใครตบ
ดูแลเพื่อนตบเพื่อน
เนี่ยปากแตก
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ไปค่ะขึ้นรถตู้ค่ะไปค่ะ โอ้ยไม่เหมือนรถตู้เหมือนรถวิบาก แล้วรถเรายังไม่ไป คิดว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เหรอพี่ตรงนี้เหรอ
ครับผมลองเคลียร์ประตูนี้รอเลยนะครับ
อ่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ครับผมสวัสดีครับ
ริมคลองหมูกระทะใครที่มาจังหวัดเลยก็ต้องมาแล้วล่ะที่เนี่ยตตรงนี้นะ
ครับผม ครับตรงนี้เลยครับผม
เลยค่ะพามาดู น้องขอดูน้อง นี่รถนักดนตรีค่ะ นี่ ดูสายตานะคะน่าจะเลิกไม่ต่ำกว่าตีสามเมื่อคืนนะคะไม่ใช่คอนเสิร์ตแดกเหล้าค่ะนี่รถรถคันนี้ไม่ใช่คันดีนะแต่ถ้าจะดูตีห้าต้องไปคันนี้ ตัวจริงนี่คันตีห้าค่ะเมื่อกี้คันตีสามนี่คันตีห้า นะคะ คนนั่งสุดอยู่นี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 ่ ไม่ยอมตื่นหมูกระทะก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะคะ
อยากกินหมูกระทะ แม่ลืมตาหน่อยแม่ลืมตาหน่อย
เขาบล็อกตาอยู่เหรอตาเขาอะ
ขีดปาก
ไปลงไป
เอาตามมา
คุณค่ะพี่เจ้าของร้านตัวจริงมาแล้วค่ะ
ทำไมสภาพไม่เหมือนเมื่อวานเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
ทำไมไม่เหมือนเมื่อคืน
เจ้าของร้านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาร์คพี่เขาโสดนะคะ
หาให้ด้วยนะ
หายด้วย
เดี๋ยวต้องไปจัดกับข้าวให้ก่อนนะ เดี๋ยวตามสบายก่อนเดี๋ยวต้องไปเอากับข้าวให้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เป็นที่ ใช่
ที่เลยแซ่บไหมพี่ยำอ่ะ โอ้ยจริงอันนี้มันมันเป็นย่านมหาลัย มหาลัยเนี่ยแซ่บมาก อยากถึงเมืองเลยอะ
จะถึงทุกเมืองไม่ได้นะคะ
ไปห้องน้ำแป๊บนึงไปห้องน้ำแป๊บนึง
ฮัลโหล ช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อยหลายรอบแล้ว
เอาละบรรยากาศนะคะ วงเรานะคะ อันนี้เป็นมือกลองประจำวงนะคะ ที่แบบว่าฮอตมากๆ สาวๆชอบมาแบบลุมล้อมมาก และคอไปทำอะไรมาขอดูคอหน่อยค่ะ ขอดูคอหน่อยค่ะ คอแดงแดงอะค่ะ คอแดงเกิดที่ไหนนะคะ คอแดง
ว้าวแต่แต่เป็น
อ่า อ่า พูดที่อะไรไม่รู้เรื่องเลย แล้วดูนี่น่ะ ไม่ใช่แค่คอแดงนะ หมูเหมือแดงไอ้ผัดไม่สุกก็แดกแล้วน่ะ คอแดงเนี่ยขอดูคอหน่อยค่ะ ขอดูคอหน่อยค่ะ ไอ้ต้ามึงไปคอแดงที่ไหนมา ต้าคอแดงที่โคราช วันที่ไฟดับไอ้เฟก
ไม่ใช่โคราชไอ้นี่ สระบุรี
สระบุรี
สระบุรีชัวร์เลย
เพราะว่าอะไรถึงแล้ว
ถึงสระบุรีแล้วไอ้ตา
อ่าควันขโมงนะจ๊ะ มีข้าวด้วยนะจ๊ะ ใครที่แบบว่ามาเมืองเลยก็ต้องมานะคะริมคลองหมูกระทะ เพราะว่าเขามียำด้วยนี่นี่ดูยำ อ่า มาถึงร้านหมูกระทะเขาต้องกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าหมูสุกไม่ทันจริงๆ แต่อุ้ยต้ากินข้าวอีกแล้วอ่ะ โอ้ โหกินอีกแล้วอ่ะ ครึ่งจานอ่ะ คือใครนั่งวงนั้นห้าคนไม่ได้กินอะไรเลยเพราะต้ากินคนเดียว ไม่รู้เมื่อคืนไปทำอะไรมาดูโหยมาก งงมากเมื่อคืนนะคะ
อันนี้ลองดูก่อนนะ ถ้ามันไม่พอแล้วบอก เดี๋ยวต้องเอามาเพิ่มให้ อันนี้เป็นเมนูเด็ดของที่ร้าน
อ้าย
จะเป็นเผ็ดๆนัวๆหน่อย นัวผงชูรสนะ
ดิม <laughs> อ่า อี พี นี้นะคะ เราก็พาทุกคนนะคะ มากินหมูกระทะนะคะและที่สำคัญก็คือคนอ่ะขอมาเยอะมากเพราะว่า อี พี ประมาณพักหนึ่งแล้วที่แนะนำตัวแดนเซอร์นะคะ คนก็เลยอยากรู้ว่าแล้วนักดนตรีล่ะพี่จ๊ะอ่ะคนแรกเลยก็คือพี่ต้องนะคะมือคีย์บอร์ดนะคะ
ครับ
พี่ต้องแนะนำตัวเลย
ครับชื่อต้องครับมือคีย์บอร์ดครับ ยังไงต่อ ได้ไหม
สั้นมาอีดอกอยู่มากี่ปีแล้วพี่ต้อง
ประมาณแปดปี
แปดปี ตอนนั้นเหตุการณ์ที่ได้มาอยู่มันเป็นยังไงนะ
มือคีย์บอร์ดเก่าเท
นี่จะบอกว่ามือคีย์บอร์ดเก่าชื่อว่าไอ้ท็อปนะคะ ตอนนี้เล่นอยู่แถวๆโรงเบียร์นี่แหละ ไอ้ท็อปเนี่ยนะนางเป็นคนเล่นดีนะ แต่นิสัยเหี้ย อีสัตว์เทแบบเทเหี้ยเลยอ่ะ แต่จริงๆวงวงจ้าเนี่ยเป็นวงที่แบบว่ามีประวัติมือคีย์บอร์ดเยอะที่สุด
ติดต่อไม่ได้เฉยเลย
เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีมีมือคีย์บอร์ดสองคน เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าสงสาร มันเป็นตำนานมือคีย์บอร์ดจริงๆ เคยมีมือคีย์บอร์ดสองคน เคยมีคนเล่นโน้ตด้วยนะ มือคีย์บอร์ดอ่ะ ขนาดเล่นโน้ตยังเพี้ยนเลยเหี้ย แล้วแล้วพี่เจนอะเป็นมือคีย์บอร์ดที่มีมอนิเตอร์ไปเอง มอนิเตอร์ที่แบบใช้คำว่าโคตรพ่อโคตรแม่มอนิเตอร์ ดังกว่าไมค์ทุกคนดังดังกว่า พี เอ ร้านอะแล้วได้ยินได้ยินแต่คีย์บอร์ดอย่างเดียวอะเออแล้วสุดท้ายก็มาตกผลึกเป็นพี่ต้องนะคะ อยู่มาแปดปีนะ
ครับ
แล้วมีเมียมากี่คนแล้วนะ
ฮะ
แปดปีนี่ไม่ซ้ำเลยเนาะ ไม่ซ้ำนะ เป็นคนที่ถามว่าเป็นคนที่เกือบจังไรที่สุดในวง แต่ยังไม่ใช่ เพราะว่ามีตัวจังไรฝ่า มีตัวท็อปเลยตัวท็อปตัวท็อป อ่า คนต่อไปคนต่อไปเป็นพี่เก่งนะคะ พี่เก่งเนี่ยเป็นมือเบสอยู่มากี่ปีนะพี่เก่ง สิบเอ็ดเลยเหรออุ้ยอยู่นานไปเจ้ยอะ แล้วตอนนั้นไปอยู่ได้ยังไงนะพี่เก่ง
มากับเจ๊ของตัวเอง
แต่ช่วงนี้ที่เรามีงานเยอะๆนี่ไม่ได้เข้าบ้านกันเลยเนาะ คือเราเคยมีประวัติที่ลาวเนอะที่เราจะไป อะไรที่ที่ลงมาเจอกันพอดีอะเนาะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออล็อกแรก เลิกลาก
กิน กินก๋วยเตี๋ยวตีสองอะนะ
นี่ จะบอกว่านักดนตรีเราอ่ะก็เป็นแบบว่าผู้ชายอะเนาะพอถึงงานแล้วเล่นงานเสร็จแล้วมันก็ต้องสำรวจกันหน่อยอะไรอย่างงี้ แล้วตอนนี้เราอ่ะเป็นหัวหน้าที่แบบว่าเราก็ไม่ไม่เคยห้ามเขานะเรื่องการสำรวจอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะบอกเมียเขาหรือแฟนเขาว่าให้ระวังตัวหน่อยอะไรอย่างงี้
สำรวจนี่สำรวจอะไรวะ
สำรวจ
สำรวจเมืองเงี้ยเหรอ
สำรวจเมืองเขาสำรวจเมือง
ห้องราตรี
แล้วตอนนี้ลงมาเว้ยตอนวันนั้นตีสองฉันก็ลงมาเอาอะไรไม่รู้จำไม่ได้ไปไปเมืองลาวกันลงมานักดนตรีเขากำลังแบบกระปี้กระเป๋าดูแบบเหมือนจะไปสำรวจเมืองแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเจอฉันเท่านั้นแหละทุกคนเหมือนแบบตายอยู่เงี้ย ตอนแรกกูจะไม่รู้กูก็รู้เพราะตาทุกคนอยู่อย่างงี้ เอาไงอะไปไงอะ
แล้วทาเดินทาแป้งกันหน้านวลเลยนะ <laughs> คุณโดนไปเล่นสงกรานต์
อันนี้นะคะเขาชอบเป็นปู่เก่งสำรวจเมืองนะคะ อันนี้คือฉายาเขานะคะ มือเบสนะคะอาผ่านไปต่อไปค่ะ
กัปตันทีม
คุณค่ะก็เป็นมือกีตาร์นะคะ จริง ๆ เราอยู่ด้วยกันมานานก่อนแล้วเนาะ
ครับ
เราเลิกยังเราเลิกยังกัญชาเราเลิกยัง
เออเฮ้ย
นั่งยิ้มยิ้มอยู่คนเดียวทั้งวงไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรนั่งยิ้มอยู่คนเดียวพี่โตอยู่มากี่ปีแล้ว
สิบห้าปีแล้วมั้ง
สิบห้ามีช่วงชีวิตหนึ่งที่ที่เราไปอยู่ที่มันมีอยู่แคปชั่นหนึ่งที่ที่หนูเรียกตัวพี่มาแล้วพี่ลาก่อนอะไรนะตอนนั้นอะที่พี่บอกว่าลาก่อนกระบี่กลับไปทำภารกิจอะไรนั่นอะ
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นี่คือเขาอะอยู่กับจ้ามาตั้งแต่รุ่นตั้งแต่คันหูใหม่ๆที่แบบว่าออกจากเทอร์โบ
หนูเอาอยู่
เนาะ เออหนูเอาอยู่
อืม
ตอนนี้เอาไม่อยู่เลยเด้อ ไม่ไหวแล้วเพลงนั้นน่ะเหนื่อยมากที่ผาย <laughs> แล้วคือแบบว่าตอนนี้มือกีตาร์เก่าเราอะคือพี่ตั้มอะ ไปเล่นไปเล่นที่อื่น มีทางที่ดีฝ่าเราก็บอกลูกน้องทุกคนว่าถ้ามีทางที่ดีฝ่าไปเลย ก็ไม่คิดว่าเขาจะไปจริง ๆ ไปขนาดนั้น <laughs> พี่ตั้มก็ไปอ่ะพอพี่ตั้มไปก็ตามตัวพี่โตกลับมาพี่โตก็เลยขึ้นแคปชั่นว่าใช่ว่าอะไรนะวันนั้นอะซึ้งมากเลย
ใช่ใช่
มองได้นะ
ใช่ใช่
มือเข้ามาใกล้ๆหน้าแล้วเหรอลูก
ไม่ตื่น
ขึ้นมาเลยนะขึ้นมาเลยนะ
บอกจะกลับมา จะกลับมาทำงานกับหัวหน้าเออจะกลับมาทำงานกับหัวหน้า
กินน้ำใหญ่แล้วกินแล้ว อ่าแต่เขาลาทั้งบ้านเลยนะเหมือนเขาโดนอาหารไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนมาเล่นดนตรีเอาจริงๆแต่อยู่มาสิบห้าปีแล้วเนาะ
ใช่
กินน้ำกินน้ำหมดแล้ว
คอแห้ง
น้ำมันหมดทำไงดี ตอนนั้นมาอยู่ได้ยังไงวะพี่โตตอนที่ปีแรกเลย
มามามาหาพี่ป๋งกับพี่เกก่อน
อ่า
เกก็ให้มาบอกเออมาเล่นให้ให้จานะ
น้ำเยอะกินน้ำเยอะ ช่วงนี้ ช่วงนี้นับทีว่าพี่โตกินน้ำกี่ที
มือกีตาร์ก็ถูกด้วย
กินน้ำเยอะเนอะเราอะเนอะและมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่เข้าไปเล่นในห้องอัดกับหนูเลยอะจำได้ไหมเพลงหนูอะ ที่อัดดนตรีสดอะกีตาร์สดอะ พี่ไหม
ใช่
ใช่พี่ไหม
ใช่
ใช่นะ
ใช่
ใช่นะ
ใช่
กูร้องอยู่กูอัดเสียงอยู่ไอ้นี่เล่นกีตาร์ข้างๆกูอย่างเงี้ยกูเล่นเล่นเหี้ยอะไรกูก็จะร้องไอ้นี่ก็จะเล่นเป็นอะไรช่วงชีวิตที่ตกต่ำมาช่วงนั้นอันนี้คือมือกีตาร์นะคะในตำนานมาถึงคนนี้นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าใช้คำว่าต้ามือกลองนะไหนลองแนะนำตัวแบบดีๆเลยแบบเรียกแขกเลยยังไง อ่ะยังไงนะ
เออต้ามือกลอง
นี่ไหนดูคอดิดูคอหน่อย
<laughs> นี่อะไรเป็น
ว้าวมีคอรอยดูดคอมีรอยดูดยังไงไม่อยู่กี่ปีแล้ว
ประมาณแปดเก้าปี
แล้วเมียรู้ไหมที่เราเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> รู้
รู้ปะ
รู้ว่าตีกลองอ่ะนะอ๋อรู้รู้
อีฟรู้ปะ รู้เนาะรู้เนาะ
รู้รู้
เราตีทุกทุกจังหวัดถึงทุกจังหวัดถึงไหมถึงไหมถึงทุกจังหวัดไหมถึงทุกจังหวัดไหมกูถาม
ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะแล้วล่าสุดเราถึงจังหวัดไหน
นะ
ล่าสุดถึงจังหวัดไหน
<laughs> ก็ถึงถึงเลยนี่ไงมามาถึงเลยไงขับนั่งรถมาถึงเลย
อ่าเมื่อคืนถึงไหมเมื่อคืนถึงไหม
<laughs> เมื่อเมื่อคืนไง
มึงขัดเหี้ยแล้วหนาเนี่ย มีพิรุธมากอีดอก ถามจากใจว่าทำไมเราได้มาอยู่เก้าปีแล้วแต่ทำไมเราถึงได้เจ้าชู้
ครับ โอ้
ตลอด
โหไม่ถามเรื่องอื่นเลยเหรอเนี่ย
ถามว่าทำไมมึงถึงเจ้าชู้ตลอด
ไม่ไม่ได้เจ้าชู้
เคยมีประเด็นนี่เมียจับได้แล้วเมียเลิกใช่ป่ะตอนนั้นอะ
เรา
ใช่ป่ะที่กูต้องไปเคลียร์กูไปเคลียร์ให้อ่ะกูส่งข้อความให้หาอีฟอ่ะหนูไปเถอะลูกดีแล้วกูส่งไปเงี้ยรักอีฟคนเดียวพูดดีรักอีฟคนเดียวรักอีฟคนเดียวเอาพูดหน่อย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 รักอีฟคนเดียวพูดนิดนึงรักอีฟคนเดียว
<laughs> เรา เอา รักอีฟคนเดียว
แค่นี้แหละแค่นี้แหละไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวที่อะไรกับมือกลองหรอก อ่ะสัญญาค่ะสัญญาตาสัญญาตาสัญญาตาสัญญา
โอ้ สัญญาว่า
ตาสัญญา
ได้สัญญา
เอ่อตาจะไม่ไม่มีใครนอกจากอีฟ
ตาจะไม่มีใครนอกจากอีฟ
สัญญาไม่ได้สาบานเลยต้า
เอ
โอ้ย
อไปเอาทูบมา
โอ้ยอย่าเลย
อย่าเลย อ่าคุณขาก็ประมาณนี้นะคะดนตรีแล้วก็จะมีคุณพ่อมาใหม่นี่เป็นมือ mix นะคะ คือเอามีตำนานอีกแล้วมือ mix สองคนอีกแล้ววงอะ ตำนานกูเยอะมากคือเป็นมีตำนานที่วงมือ
อีกคนนึงไปไหน
mix มีอีกสองคน สวัสดีคุณพ่อด้วยนะคะ เป็นมาใหม่คุณพ่อก็จะปรับ mix อยู่ข้างหน้า เป็น พี อาร์ นะพ่อเนาะเพิ่งมาได้ประมาณได้ สองอาทิตย์เดี๋ยวอาทิตย์หน้าออกแล้วพ่อบอกไม่ไหวคนนักดนตรีไม่ไหวกูไม่ไหวแล้วนะคะ อันนี้คุณพ่อนะคะ เป็นเป็นพ่อเลยในวงทุกคนเรียกพ่อหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่มานานแล้วด่าด่าด่ากันตลอดด่ากันตลอดด่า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 กันตลอด สวัสดีค่ะพี่ป๊อปค่ะ สัญญาว่าจะไม่เจ้าชู้
ไม่มี
ไม่มีไม่มีพี่ป๊อปเป็นคนเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็มือ mix อีกหนึ่งคนนะคะ จริงๆแล้วมีคนขับรถด้วยนี่นี่นี่พี่ศักดาขับรถให้พี่จ๊ะนะคะพี่ศักดานะคะ แต่งตัวเหมือนกาดตลอดเวลา เหมือนกาดกูอะและจะ และและอยากจะให้อยากจะให้ดูว่าเวลาถึงงานนะครับเขาจะลดกระจกแล้วบอกกาดที่ร้านว่าเออพอดีว่ารถศิลปินนะครับ อยากให้แบบว่าใกล้ที่สุดบนเวทีครับ พอดีว่านายจะลงแล้ว <laughs> กูไม่กล้าลงรถดีดอก
มันเป็นความเคยชิน
พี่พี่ศักดานะคะ นี่คนนี้ตัวท็อปเลย นี่ตัวนี้นี่
ครับ
อันนี้นะคะที่ตาเคยพูดว่าเป็นคนขับรถและชอบลำเราลำเราลำยังไงนะตอนนั้นอ่ะเราชอบลำลำยังไง
อ๋อเราก็
ทำไมเราชอบลำ
ผ่อนคลายครับผมเพราะว่าขับรถนานๆมันใช้เวลาแปดเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง
อ่าแปดชั่วโมงเราต้องลำเลยเหรอ
มันก็ต้องเปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะอธิยาบทอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าเคยมีลำแล้วแบบว่านิ้วเราไปจิ้มตาแดนเซอร์ข้างๆมีไหม
มีครับบางทีโดนไปฟาด บางทีเขาก็หาว่าเราลวนลามเขาอะไรเงี้ย
จริงเหรอแล้วแดนเซอร์คนนั้นเป็นใครอ่ะ
ครับผม ออกไปแล้วครับผม
ออกไปแล้ว <laughs> เพราะว่าคิดว่าประเวศเป็นลวนลามเขานะคะ
เพราะว่าเราลำเลยครับ เราสะบัดมืออย่างเงี้ยครับก็ก็เอออย่างเงี้ย
อ่าสะบัดมือสะบัดมือลำเก่งอยู่มากี่ปีแล้วนะนเวศอยู่นี่มากี่ปี
ครับผมก็ น่าจะเจ็ดปีแล้วครับผม
อยู่มาเจ็ดปีนะคะ ทุกคนค่ะ จริงๆเรามี costume อีกนะ แต่ costume เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้ อี พี หน้า เพราะว่าไม่มีอะไร on แล้วนะคะ costume อี พี หน้าเป็น costume เลยสองคนพอเลย นะคะ อี พี นี้ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคนนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายได้ยัง